สวัสดีครับนานาที่สอบถามกันเข้ามาว่าเหยื่ออะไรที่จะเหมาะสำหรับ ใช้ตก ตกปลากระสูบนะครับ ผมก็ขอบอกว่ามันไม่มีอะไรที่ตายตัวนะ ไม่มีอะไรที่ตายตัว นะครับ แต่ส่วนมากเหยื่อที่ผมชอบใช้นะฮะ เข้ามาแรกๆผมก็จะหยิบในส่วนของเหยื่อที่เป็น ตระกูลที่เป็นยังไงล่ะเขาเรียกว่า ดำลงไปหามันข้างล่าง นะครับก่อน ไว้เขาจะเลือกใช้เป็นหนึ่งประมาณนี้ ตัวแรกก็จะเป็นคำสิ้นนะฮะ คำสิ้น ตัวนี้ ห้าจุดศูนย์ นะครับเอาดำลึกลงไปก่อนเลย ดำลงไปดูสิข้างล่างมันเป็นยังไง น้ำลึกไหม ถ้าลึกเปลี่ยนนะ เอาผิวน้ำตื้นๆมาหน่อยเป็นตัวนี้ตัวใหญ่ใช่ไหมตัวใหญ่ไม่กินเปลี่ยนนะครับ เล็กๆเอาเล็กลงมาหน่อยลงไปดำหามด้านล่าง นะครับ ถ้ายังไม่กินอีกนะครับ ให้เรา เปลี่ยนเลยเอาออกไป ลองเปลี่ยนมาใช้ในส่วนของตัวที่เป็น สีคล้ายๆลูกปลาดูสิเงาๆ อย่างนี้ นะครับ ก็จะเป็นทรงอย่างนี้ นะฮะ แต่ช่วงแรกก็ยังเป็นเหยื่อที่เป็นลิ้นอยู่นะครับ ลงไปด้านล่างเป็นลิ้น แต่ถ้าเงาไม่กินนะฮะ เปลี่ยนออกไป มาลองเหยื่อตัวที่เป็น วาวๆเป็นเกล็ดๆดูสิ เล็กๆอย่างเงี้ย action หนักๆหน่อยดิ้นๆนะฮะ จะใช้ดีมากนะครับเหยื่อประมาณนี้พวกนี้ เหมาะสำหรับกระสูบที่เคี้ยวๆนะเป็นกระสูบที่อยู่ตามตอไม้ เป็นกระสูบโทนนะฮะ ใช้พวกนี้ จะใช้ได้ผลดีมาก ถ้ากระสูบมันคิดว่าเราระแวงนะครับ เราตีใกล้เกินไปให้เราเปลี่ยนเหยื่อที่มีน้ำหนักขึ้นมาหน่อย น้ำหนักเยอะขึ้นมาหนึ่ง ผมแนะนำตรงนี้นะฮะ เป็นดีคอนแทค มีหลายๆสีแล้วเปลี่ยนหลายๆสีนะครับแต่สีหลักที่ผมชอบใช้ก็จะเป็นสองสีนี้ สีหลักในไซส์ไซส์นี้นะไซส์ห้าเซน ผมชอบใช้สองสีนี้ เสร็จแล้ว ถ้ามีความรู้สึกว่าเออปลามันเริ่มกินแล้ว กินแล้วแหวงขึ้นมาอีกให้เราเปลี่ยนจากไซส์ที่มันใหญ่นะเปลี่ยนลงไปอีก เอาเล็กลงมาอีก ผมจะเปลี่ยนอยู่ลักษณะนี้นะ ใหญ่ก่อนแล้วก็เล็ก ใหญ่ก่อนแล้วก็เล็ก แต่ทั้งหมดนี้ก็ยังยังเป็นเหยื่อที่อยู่ในตระกูลในโทนที่ยังเป็น ลิ้นอยู่ ยังเป็นลิ้นอยู่ นะครับ แต่แล้วถ้าอยากจะลองเหยื่อที่ แต่ในกลุ่มแรกที่ผมลงนะจะเป็นเหยื่อที่ ดำแต่ไม่มีเสียงภายในนะครับ จะเป็นแบบไม่มีเสียงนะครับ ถ้ายังไม่ตอบสนอง ให้เปลี่ยนในส่วนตระกูลดำน้ำแต่ให้มีเสียงนะลักษณะนี้ ตรงนี้จะมีเสียงนะมีเสียงในตัว ที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นตัว B-Feed และกีคา B-Feed หกสามนะเพราะตัวไม่ใหญ่เกินไปนะ มีเสียงมีเม็ดลูกปืนด้านในนะ เวลาเราตีปุ๊บลูกปืนจะไปอยู่ด้านท้ายค้อนอยู่ด้านท้ายนะ เสร็จแล้วเวลามันทำงานลูกปืนจะกองอยู่ด้านหน้านะฮะ ประมาณนี้ ถ้าใหญ่ยังไม่ตอบสนองนะ ให้เราเปลี่ยนลงมาอีก มาเล็กอีก เล็กนะครับ เล็กกว่าของเดิม จะเป็นลักษณะนี้สังเกตนะผมจะใช้เหยื่อใหญ่ก่อนแล้วก็ตามด้วยเล็ก ใหญ่เล็กใหญ่เล็กใหญ่เล็กในกลุ่มแรก ไม่มีเสียง แต่ถ้าไม่ตอบสนองให้เปลี่ยนมาเป็น มีเสียงแต่ก็ยังเป็นมีลิ้นอยู่ นะ แต่ทั้งหมดนี้ ถ้ายังไม่ตอบสนองไม่มีอะไรแต่ตัวให้เราเปลี่ยนลองตีลักษณะของผิวน้ำดู ของผิวน้ำ เป็นซิงกิ้งนะครับเหยื่อแรกๆที่ผมจะแนะนำให้นามีติดกล่องเลย ก็คือตัวตัวนี้ บูโคดนะครับ แนะนำให้เป็นสีที่วิ่งนะก็คือสีทอง ในกรณีที่เราต้องเล่นผิวน้ำที่มีแสงประกาย วิบแวบวิบแวบนะฮะให้เราใช้ตัวนี้เป็นบูโคดสี ผมแนะนำให้เป็นสีเลยส้มทอง นะครับ ไล่นะไล่ไปเรื่อยส้มทองเสร็จผมก็ยังเป็นเหมือนเดิมโทนสีสว่างเหมือนเดิม คือตัวนี้ ก็ยังเป็นสีทองอีก เปลี่ยนเข้าไปนะครับ อ๋อผมลืมแนะนำไปเหยื่อตัวหนึ่ง ในตระกูลที่มีลิ้นนะฮะกลับย้อนกลับมาดูนิดนึง เหยื่อตัวที่อยากจะแนะนำนานๆนะ กระสูบนะครับ ที่อยู่ตามตอไม้ ที่อยู่ตาม แหล่งต่างๆที่เป็นกระสูบโทน นี่ฮะผมแนะนำให้นาๆมีติดกล่องเอาไว้ นะเป็นชิระสุมินนาวนะครับสี่แปด จะไม่ผิดหวังนะครับ ต่อไปมาดูเหยื่อที่ผม เลือกใช้ในกรณีที่เป็น เขาเรียกว่าตีสุ่มกระสูบที่ขึ้นฝูงไล่กัดลูกปลานะครับ ในในการที่กระสูบกระสูบขึ้นกัดลูกปลานะมันจะขึ้นไม่เป็นที่เราจะกะไม่ได้ว่าเฮ้ยมันจะต้องใกล้หรือไกล แรกๆเลยผมแนะนำให้ใช้เหยื่อใหญ่ และก็เป็นในส่วนของตัวที่เป็น ตระกูลแบบดำลงไปตื้นๆนะฮะไล่ๆผิวน้ำ แนะนำนะนะมีติดกล่องก็คือเป็นตัวนี้ ให้น้าหามไว้ใช้เลย เป็นตระกูลที่เป็น ที่จริงมันจะเรียกว่ายูสลิหรือเป็นดูเวลมันก็เหมือนกันนะฮะมันเป็นระบบที่เป็น Magnet System ตัวนี้เป็น ดี บี เก้าสิบ นะครับตอนนี้ราคาน่าจะสูงนิดนึง ให้เลือกใช้สีที่เป็นโทน สว่างๆนะครับผมจะชอบใช้สีโทนประมาณนี้ นี่ฮะเหมือนกันสว่างๆอย่างนี้ จะเหมาะเหมาะกับกระสูบที่เป็นกระสูบเขื่อน นะครับ ถ้าแบบว่า เฮ้ยไม่เอานิ่ง ให้เปลี่ยนเหยื่อเล็กลงนะ ให้เล็กลงมาฮะเป็น sinking ผิวน้ำเลย ถ้าเล็กเหยื่อเป็น sinking ครับกระสูบโอกาสที่จะเข้ามาโชว์ เข้ามาเก็บเหยื่อแบบไม่ระแวงมีสูง ให้ยังเน้นเป็นสีเงาอยู่นะครับสีเงาอยู่ นะฮะ ในลำดับแรกเป็นสีเงาก่อน ไม่ตอบสนองนะให้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนมาเป็นสี อย่างนี้สิใสๆ โปร่งๆแต่ก็ยังเป็นสีสว่างเหมือนเดิมสังเกตไหมฮะเหยื่อเหยื่อที่ผมเลือกใช้จะเป็นสีโทนสว่าง ถ้าส่วนใหญ่ เพราะว่าผมชอบในส่วนในของเวลาเราตี เราจะเห็นว่ามันเป็น action ยังไงนะมองได้ง่าย ถ้าเป็นไซส์นี้ ยังเล็กไม่พอ ให้หานะเป็น sinking พวก pencil sinking เล็กกว่านี้อีก ให้เลือกนะครับ ถ้าเล็กจะมีสองกรณีคือสีใส นะครับสีสีใสนี้ผมจะเลือกใช้ในกรณีที่มี แสง น้อยๆ นะครับจะมีประกายวิ้งวิ้งนะทำให้ปลานี่ฉวยเหยื่อได้ง่ายขึ้นนะครับ เนี่ยสังเกตไหมจะวิ่งแล้วฉวยฉวยได้ง่ายขึ้น แต่ถ้ายังไม่ถูกใจเปลี่ยนนี่ครับ เปลี่ยนมาเป็นสีเรืองแสงนิดนึง ถึงจะเรืองแสงนะในกรณีที่ฟ้ามืดแต่ก็ยังมีประกายอยู่แถมยังเป็นเรืองแสงด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นเรืองแสงนะครับ จะช่วยในการ ให้ปลากินได้ได้เร็วขึ้นกระตุ้นนะกระตุ้น กระตุ้นให้ปลาได้กินได้ง่ายขึ้น ฝากฝากอีกตัวหนึ่งนะครับตัวสุดท้าย ถ้าในกรณีที่เป็น เป็นเรืองแสงแล้วแต่ปลายังไม่สนใจนะ เนี่ย มันเป็น sinking นะให้เราลองเปลี่ยนมาใช้ เป็น minnow ดู minnow แต่ก็ยังเรืองแสงเหมือนเดิมนะ สังเกตไหม สังเกตไหมครับ ให้เราสังเกตตั้งแต่แรกนะครับเวลาผมเลือกใช้เหยื่อ ผมจะมีเหยื่อประเภทเดียวกัน แต่จะมีหลายไซส์ หลายสีนะครับเห็นไหมฮะ ใหญ่ ดำตื้นใหญ่ดำลึกลงมานิดนึงเล็กดำตื้น เล็กดำลึก สีเงาเงา ใสๆใช่ไหม ผมจะมักเก็บเหยื่อเป็นคู่นะฮะ เล็กบ้าง ใหญ่บ้าง เนี่ย เห็นไหมฮะ เนี่ย เวลาผมเก็บเหยื่อจะเป็นลักษณะประมาณนี้ เวลาเราใช้นะฮะกระสูบเนี่ย ให้เราสังเกตว่าเอ้ยเราตีไปสักสี่ห้าไม้เหยื่อตัวนี้ไม่ตอบสนองแล้วให้เราเปลี่ยนบ้าง เป็นดำลึกบ้างกลางน้ำบ้างผิวน้ำบ้าง ใหญ่บ้าง ตัวไซส์กลางบ้างตัวเล็กบ้างให้เราพยายามสลับเปลี่ยนเหยื่อไปเรื่อยๆนะครับเปลี่ยนหมายและเปลี่ยนเหยื่อ พยายามค้นหาว่าปลามันตอบสนองกับเหยื่ออะไร แบบไหนนะฮะ เพราะว่าเวลาตกปลาเราจะใช้แค่เหยื่อตัวเดียวนะมันจะไม่สมดุลกันให้เราเลือก เป็นหลายแบบมีเหยื่อหลายแบบในกล่องนะ หยิบเปลี่ยนบ่อยๆทำความเข้าใจกับเหยื่อ ศรัทธากับตัวเหยื่อนิดนึงนะครับ แล้วก็นานาจะประสบผลสำเร็จใน ในกีฬาตกปลาที่น่า ชอบน่ารักนะฮะ และก็อยากจะฝากเหยื่อตัวสุดท้ายนะครับเป็นเหยื่อที่แบบว่า ใช้ในยามที่ เข้าตาจนจริงๆ ปลาฝูงไม่ตอบสนองนะครับเป็นเหยื่อพื้นฐานนะฮะ นี่ครับตัวนี้เลย ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นของอะไรนะฮะเป็น Not Craft หรือเปล่า บี เอ็ม แปดสิบ แซด เอ็กซ์ ซี ก็เป็นแบบ standard นะเดิมๆ ตัวนี้นะครับ ฝากเอาไว้ นะ แนะนำประมาณนี้ครับเหยื่อที่ผมจะเลือกใช้ในการตกปลากระสูบ จริงๆผมมีเหยื่อประเภทนี้แบ่งเป็นหลายๆชุดนะครับผมก็จะเลือกวันนี้อากาศเป็นยังไงควรจะใช้เหยื่อแบบไหน นะเราจะไม่ใช้เหยื่อแบบเดียวตลอดนะครับอยากจะให้เปลี่ยน เปลี่ยนเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ติดตาม ชมเรื่อยๆนะครับผมจะพยายามหาข้อมูลดีๆว่าเหยื่ออะไรใช้กับปลาอะไรนะ จริงๆมีนะหลายท่านเรียกว่าผมโปรนะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าคำว่าโปรคำจำกัดความของโปรนี่มันคืออะไรนะครับ นะฮะ ให้น้าเรียกผมเป็นน้าอ้วนคนเดิมนะไม่ต้องเรียกว่าโปรโปรอ้วนโปรอ้วนนะครับเพราะว่า ผมไม่มีคำจำกัดความของคำว่าโปรนะครับ ผมจะใช้คำว่าอ่ามีอะไรช่วยแนะนำแบ่งปันประสบการณ์กันน่าจะดีกว่า นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณนะทุกท่าน ขอบคุณอีกครั้งครับ